Hi, Barbie.
Hi, Barbie. Hi, Barbie.
Hi, Barbie. Ugh.
Hi Ken หมอไปดูหนังเรื่องบาร์บี้เนาะเฮ้ยเรามีบาร์บี้ที่เราสะสมเองตั้งแต่ ห้า ขวบ ถือโอกาสเปิดกรุให้ทุกคนได้เห็นบาร์บี้ของตัวเอง ก็น่าจะ ยี่สิบ กว่าปีกว่าน้องๆทั้งหมด
อ๋อยี่สิบกว่าปี
ใช่ ยี่สิบ กว่าปีที่ซื้อไว้ก็จะ ยี่สิบ กว่าปี up เราบาร์บี้บางรุ่นในยุคเก่าๆอะค่ะ ทุกอันอะคือวาดมือหมดเลย มันต่างกันมากเลยนะ คือถ้าตัวที่แพงอะหมอมี
สวยมาก ตัวนี้สวยมาก
มีอยู่เนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนว่า Barbie Collectible แปลว่าเป็นแบบเวอร์ชั่นคนสะสม เป็นตัวที่แพงที่สุดเนี่ย ไม่รู้มันเส้นอะไร ไม่ได้มีใครเอาปากกามาเขียนนะ ไม่รู้ทำไมถึงเป็นเส้นมีทุกตัวเลย
หรือมันมีชีวิต
เออ เราก็งงเหมือนกันเราคืออ่ะไม่ไม่มีเสียงละยี่สิบกว่าปีของฉัน
อ๋อเมื่อก่อนมีเสียงด้วย
ใช่ใช่ใช่มันจะร้องเพลงได้ เป็นลูกของบาร์บี้หรือว่าเป็นบาร์บี้จิ๋วอะจะเป็นเคลลี่บาร์บี้กับเคลลี่
หลายคนยังไม่รู้นะคะว่าบาร์บี้มีลูกแล้วนะคะ
ใช่ อ่าเป็นเคลลี่อันนี้รู้จริง เพราะของเราของจริงหมดเลย ไม่ได้มาเพิ่งซื้อ วันนี้หมอก็มาอยู่ที่บ้านตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ ก็คือเป็นคาเฟ่ที่จัดเป็นแบบลักษณะเป็นบาร์บี้หมดเลยทั้งธีมนะคะ
ไม่ใช่ค่ะนี่คือบ้านของเราค่ะบ้านของคุณหมอ
ใช่ <laughs> ใช่ วันนี้หมอก็เลยเออขอตามกระแสขอเป็นบาร์บี้ด้วยเพื่อสานฝันตัวเองในวัยเด็กนะคะ
อันนี้คือหมู่มวลแมกไมซ์บาร์บี้อันนี้คือของคุณหมอหมดเลยเหรอคะ
ใช่ๆก็คือพอดีหมอไปดูหนังเรื่องบาร์บี้เนาะช่วงนี้มันก็มีเทรนด์แล้วแล้วหมอก็ไปดูแบบสานฝันวัยเด็กเราก็เฮ้ยเรามีบาร์บี้ที่เราสะสมเองตั้งแต่ ห้า ขวบก็คือสะสมมาเรื่อยๆ ก็เลยอยากจะถือโอกาสเปิดกรุให้ทุกคนได้เห็นบาร์บี้ของตัวเองนะคะ
เอาง่ายคือเราเป็นสายบาร์บี้ตัวจริงมาตั้งแต่แต่ไรแล้วคุณหมอ
ใช่ คือมันเป็นแบบเหมือนผู้หญิงทุกคนน่ะ ก็คือชอบบาร์บี้ แต่หมอไม่รู้เด็กรุ่นใหม่เป็นไงนะ แต่ว่ารุ่นหมอก็คือโตมากับบาร์บี้ เราก็จะมีบาร์บี้ของเราเองที่เราแบบเก็บสะสมเอาไว้ ก็น่าจะ ยี่สิบ กว่าปีกว่าน้องๆทั้งหมด
ฮะยี่สิบกว่าปี
ใช่ ยี่สิบ กว่าปี เพราะตอนนี้ สามสิบเอ็ด แล้ว ก็
โอ้ my god
บาร์บี้ตั้งแต่ ห้า ขวบ ไม่ไม่เกิน สิบ ขวบอะ ก็ที่ซื้อไว้ก็จะ ยี่สิบ กว่าปี up แต่ก่อนอะบาร์บี้อะมันเป็นแบบตุ๊กตาที่ค่อนข้างแพง คือเวลาที่เราเห็นตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบเป็นผู้หญิงที่สวย น่ารักชีวิต perfect อยู่ในแบบโลกที่สีชมพูเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาที่เราเจออะไรแบบร้ายๆ เจออะไรเครียดๆ เราไปเข้าสู่โลกของบาร์บี้มันก็จะเหมือนเราได้เข้าสู่โลกสีชมพูของเรา แล้วบาร์บี้ทุกตัวก็จะสวยมาก หมอก็แบบเหมือนตอนเด็กๆอ่ะพอเราได้คะแนนดีอ่ะสอบได้top สิบ บ้างตั้งแต่เด็กๆเลยแม่ก็จะให้บาร์บี้ตัวหนึ่งเราก็จะไปจิ้มเลือกแล้วก็เหมือนเราก็จะเล่นเองจริงๆอ่ะไม่กี่ตัวที่เหลือก็คือเก็บอยู่ในกล่องหมดเลยก็คือไม่เอาออกมาเล่นเลยแค่ดูเฉยๆอืม
เห็นเห็นคุณหมอบอกว่าบาร์บี้สมัยก่อนกับบาร์บี้ปัจจุบันนี้มันมีความไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ มันไม่เหมือนกัน คือบาร์บี้ปัจจุบันอ่ะจริงๆของของที่ร้านอ่ะก็มีเหมือนกันในนี้ Barbie The Movie คือหน้ามันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงอ่ะในบาร์บี้ ปัจจุบันแต่บาร์บี้ยุคเก่าอ่ะหน้าเขาจะเป็นหน้าเล็กๆแล้วบาร์บี้บางรุ่นในยุคเก่าๆอะค่ะทุกอันอะหมอเคยอ่านประวัติแต่หมอไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างก็คือทุกอันอะคือวาดมือหมดเลย
อ๋อคือว่าเขาใช้มือวาดเป็นทีละตัวทีละตัวอย่างเงี้ยครับคุณหมอ
ใช่ใช่ก็คือเม็ดหน้าของมันอะจะไม่ใช่หน้าที่ปริ้นมาจากโรงงานจะเป็นคนอะวาดมือหมดเลยอันนี้คือเคยอ่านประวัตินะแต่ว่าหมอไม่รู้ว่ารุ่นของหมออันไหนวาดมือบ้างอันไหนไม่วาดมือบ้างหรือว่ามันหยุดวาดมือตอนไหนอันนี้ต้องไปถามที่บริษัท Mattel
คุณหมอจำได้ไหมว่าตัวแรกที่เราได้เนี่ยคือตัวไหน
จำไม่ได
<laughs> ยังอยู่ไหม้
จำไม่ได้จริงๆ <laughs> มันมันเหมือนแบบ
อ่ะเอาตัวที่คุณหมอคิดว่าเก่าแก่ที่สุดที่มันอยู่กับเรามานานที่สุด
มัน มันเก่ามาพร้อมๆกันเลยอะแต่ว่าเอาตัวแรกเอาตัวที่ประทับใจแล้วกันเท่าที่จำได้ว่าตั้งแต่เราแบบเริ่มสะสมเป็นกองๆเนี่ยก็เป็นตัวเนี้ยเป็นตัวเจ้าสาวบาร์บี้ก็คือตัวเนี้ยแบบดูดิมันเป็นอะไรที่คือปกติอะบาร์บี้ถ้าเกิดบาร์บี้ราคาไม่แพงมากอะแต่ก่อนอะมันจะเป็นกล่องเนี้ยเล็กๆเราก็มีสองสามตัว
ประมาณกี่บาทคุณหมอจำได้ไหมไม่แพงมาก
ไม่แพงมากก็ประมาณพันหนึ่งแต่ถ้าแพงหน่อยก็จะหลายพันหน่อยสองสามพันในยุคก่อนมันแพงมากเลยนะสำหรับเราอะเออก็เลยแบบว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวที่แม่ซื้อมาให้จากมาเลเซีย
อ่า อืม
ก็จะเป็นตัวแบบตัวเจ้าสาวเออเป็น
อ๋อ อืม
wedding day อะค่ะก็เลยเห็นเราก็แบบเออสวยจังเลยบาร์บี้เจ้าสาว
แล้วนี่คือคุณหมอไม่แกะเหรอคะ
ไม่แกะเลย
คือตั้งแต่ได้มาคือไม่เคยแกะเลย
ใช่แต่กล่องมันเหมือนกล่องมันพังเขาเลยพี่เลี้ยงเลยมาซีลให้เพราะว่าเวลาที่ยี่สิบกว่าปีอะกล่องมันเป็นกระดาษมันก็จะเปื่อยไปด้วยแล้วก็ตัวนี้ก็มาแบบเนี่ยก็จะเป็นพวกเซตอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อเป็นเซตเซตแบบเนี้ยเป็นบาร์บี้แบบเนี้ยแล้วก็จะมีแถมเสื้อผ้าให้มันด้วยลองสังเกตหน้าของบาร์บี้อะมันจะไม่เหมือนยุคใหม่อะลองหยิบยุคใหม่กับยุคเก่ามาเทียบกัน
อ่า
เนี่ยหน้ามันจะต่าง มันสวยอะเออ
เหมือนบาร์บี้เกาหลีกับบาร์บี้ไซฟอร์อะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มันจะมีความเกาหลีแบบหวานๆกว่าเนาะ
เนี่ยดูดิดูดิมันต่างกันมากเลยนะอืมมันต่างกันมากเลยแล้วนี่แต่ละตัวเนี่ยน้องยี่สิบกว่าปีแล้วอะเห็นปะหน้ามันจะหวานหวานแต่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเหมือนพอเราซื้อบาร์บี้ยุคเก่าๆมาพอเรามาเจอยุคใหม่ๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหน้ามันเปลี่ยนไปเราก็จะแบบอืมมันแตกต่างอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมหมอจะซื้อเป็นเซตเซตเพราะว่ามันจะราคาไม่ค่อยแพงอะเราก็จะรู้สึกถึงความคุ้มมาอย่างเช่นแบบหนึ่งตัวเนี่ยเป็น
อืม
back to school อย่างเงี้ยก็มีหนึ่งตัวแล้วก็มี prop ของมันอย่างเมื่อกี้ก็คือบาร์บี้เข้าครัวก็จะเป็นเซตเซตแล้วก็พอหลังจากนั้นเริ่มมีเจ้าหญิงเกิดขึ้นนะคะเซตพวกนี้จะเป็นเซตที่ก่อนที่จะมีบาร์บี้ The Movie พอเริ่มมีบาร์บี้เจ้าหญิงอ่ะเราก็จะเริ่มซื้อเจ้าหญิงแหละเจ้าหญิงตัวแรกจริงๆอ่ะคือตัวเนี้ยเป็นตัวที่แพงที่สุดแต่จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่คือถ้าตัวที่แพงอ่ะหมอมี
อืม สวยมากตัวนี้สวยมาก
มีอยู่ตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะเขียนว่า Barbie Collectible แปลว่าเป็นแบบเวอร์ชั่นคนสะสมเป็นตัวที่แพงที่สุดเนี่ยแล้วมันก็จะมี story ของมันแล้วเราคือไม่แกะเลยดูหน้ามันดิ หน้าสวยมาก มันจะเป็นหนังเรื่อง Barbie and the Nutcracker ค่ะ มีหนังด้วยนะ มีหนังการ์ตูนด้วย ไม่รู้เคยดูหรือเปล่า น่ารักมากเลย เราก็ดูเนี่ย Barbie and the Nutcracker ชอบ
แล้วรุ่นสะสมกับรุ่นปกติมันจะต่างยังไงคุณหมอ
คือรุ่นสะสมอะมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเขียนอย่างเงี้ย มันจะเป็นโลโก้ไม่ใช่สีชมพู คือเหมือนเขาทำมา limited edition แล้วก็เอามาให้นักสะสมบาร์บี้อ่ะเก็บ สังเกตว่ากล่องจะไม่ค่อยเปื่อย เหมือนเขาจะทำให้สะสมอ่ะ เขาจะไม่ได้ทำเอาไว้เล่น แล้วมันไม่คุ้มที่จะแบบหน้าสวยขนาดเนี้ยมาเล่น
คุณหมอจำราคาได้ไหมคะประมาณเท่าไหร่
น่าจะสามสี่พันอะ
โอ
แต่ว่าสามสี่พันเนี่ยคือราคาปกติของตอนนี้นะ
้
อย่างตัวตัวอย่างเงี้ย The Movie หมอเห็นดูดูก็สามพันกว่าแล้ว แต่ว่าตอนนั้นสามสี่พันมันแพงมากเลยเป็นตัวที่แพงสุดนอกนั้นของหมอจะไม่เกินสองพัน
เมื่อก่อน ตัวหนึ่งก็คือสามพันคือแพงมากใช่ไหมคุณหมอสมัยก่อน
พันพันกว่าบาท แพงมาก ไม่มีใครซื้อไอ้หมื่นไม่ต้องเห็นแล้วเงินหมื่นไม่เคยจับแต่ว่าสามพันนี่คือแบบแพงมาก เราก็เลยแบบตอนนั้นเหมือนแม่ซื้อให้เป็นของขวัญอะไรก็ไม่แน่ใจได้ที่หนึ่งหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็เลยได้ตัวหนึ่งจริงมันมีตัวที่แกะเนี่ยก็จะมีอยู่สองตัว อันนี้หมอเพิ่งรู้เหมือนกัน อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเวลาบาร์บี้ยุคเก่าๆพอมันแก่ลงอ่ะ อันนี้ไม่รู้ใครมีความรู้ไหมอ่ะ เนี่ยมือมันจะเป็นเส้นๆอ่ะดูดิ คืออันเนี้ยไม่รู้มันเส้นอะไร ไม่ได้มีใครเอาปากกามาเขียนนะ ไม่รู้ทำไมถึงเป็นเส้นๆมีทุกตัวเลย
หรือมันมีชีวิต
เออเราก็งงเหมือนกันเราอันนี้คือคนเผื่อไปดูหนังไม่รู้ คือบาร์บี้อ่ะเท้ามันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม
อ่าเหมือนในหนัง
ใช่ คือในหนังอะเอามาจากชีวิตจริง ๆ ก็คือเวลาที่เราเล่นบาร์บี้เนี่ย เราก็จะแบบเวลามันไปไหนเราก็จะอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยเข้าใจปะมันก็เลยทำให้ท่าบาร์บี้ในหนังอะมันลอยออกมา
อืม
คือคนที่เล่นบาร์บี้อะจะรู้ อันนี้เป็นรุ่นลาพันเซลเห็นไหม ผมมันก็จะแบบสวยๆ คือแบบเป็นรุ่นแบบตุ๊กตาลาพันเซล นี่ก็จะพยายามแกะออกมาไม่กี่ตัว เพราะว่าในท้ายที่สุดหน้ามันเหมือนกันหมดอะค่ะ แล้วเราก็แค่ซื้อชุดแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนให้น้องเขา สังเกตอะของหมอจะไม่มีเวียบาร์บี้เลย
อ่า
คือเล่นกับมันดีมาก ก็คือแบบว่าเรารู้สึกว่าก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่เล่นกับของเล่นอย่างดีอะแต่ว่าเราจะไม่ได้ห่วงนะ คืออย่างเช่นน้องสองตัวเนี้ย ถ้าเกิดใครจะเล่นก็คือให้เล่น แต่เราจะบอกเขาว่าห้ามทำให้มันแบบหัวหลุด หรือว่าเล่นกับมันแรง ห้ามไปตัดผมมัน เพราะเราหวีให้มันเรียบๆอะถ้าเกิดเขามาทำรุนแรงกับกับบาร์บี้เราเราก็จะโกรธส่วนอันนี้ก็เป็นนี่อะไรอะ
เห็น อ๋อ
Princess ที่มันเป็นหนังอะอันเนี้ยอันเนี้ยก็ไม่ใช่ collectible คืออ่ะไม่ไม่มีเสียงละยี่สิบกว่าปีของฉัน
อ๋อเมื่อก่อนมีเสียงด้วย
ใช่ใช่ใช่มันจะร้องเพลงได้ เพราะว่าในหนังมันร้องเพลงได้
I'm just like you. I think that's true. You're just like me. Yes, I can see we take responsibility.
อันนี้ก็จะเนี่ยมันก็จะเป็นในหนังอะมีซีดี แล้วก็หมอก็จะมีเคลลี่ ถ้าเคลลี่อ่ะเป็นบาร์บี้เด็ก เป็นลูกของบาร์บี้หรือว่าเป็นบาร์บี้จิ๋วอ่ะจะเป็นเคลลี่ อันนี้ก็คือของบาร์บี้จริงๆเนี่ยเคลลี่ก็จะเป็นเคลลี่ขับอืมก็คือเนี้ยเป็นบาร์บี้รุ่นจิ๋วๆเนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนบาร์บี้คือเป็นของแท้ เขาจะเรียกเคลลี่ อ่า เคลลี่
หลายคนยังไม่รู้นะคะว่าบาร์บี้มีลูกแล้วนะคะ
บาร์บี้กับเคลลี่ ใช่ อ่า เป็นเคลลี่ อันนี้รู้จริง เพราะของเราของจริงหมดเลย ไม่ได้มาเพิ่งซื้อ ที่เอามาโชว์เนี่ยเป็นของหมอจริงๆ คืออายุ ยี่สิบ ปี up แต่ว่าบางครั้งถ้าเกิดแบบพอเราอายุมากขึ้นเราเริ่มมีเงินน่ะ เราเห็นใน Shopee ที่เป็นบาร์บี้เก่าๆ สิบยี่สิบ ปีก่อนน่ะ แล้วเราเห็นหน้าสวยๆ บางครั้งเราก็ซื้อเก็บ แต่ว่าจะซื้อเป็นรุ่น collectible อะ
ถ้าให้คุณหมอเปรียบเทียบหนึ่งตัวในเนี้ยของคุณหมออะคุณหมอคิดว่าตัวเองเหมือนตัวไหนมากที่สุด
คือมันแล้วแต่ หมายถึงว่าแล้วแต่คือเราแบบมันเหมือนผู้หญิงอะเหมือนในหนังเลยอะคือผู้หญิงเรามันจะมีหลาย character เราสามารถแบบเป็นประธานาธิบดีได้ เราเป็นหมอ เราเป็นได้หลาย ๆ อาชีพอย่างเงี้ยมันก็เลยจะเหมาะกับว่าช่วงนั้นอะเราเป็นบทบาทไหน เราอะเข้าใจถึงบทบาทของความเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยคือผู้หญิงแบบบางครั้งเราก็ต้องแบบแต่งตัวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราก็อยากจะมีความเป็นเจ้าหญิง บางครั้งเราก็แต่งงาน บางครั้งเราก็มีความรู้สึกแบบอยากจะเรียนหนังสืออย่างเงี้ย บางครั้งมันก็จะมีเวอร์ชั่นคุณหมอ แต่ว่าในยุคสมัยก่อนหมอไม่เคยเห็นเวอร์ชั่นคุณหมอ
เห็นครั้งแรกอึ้งแหมว่าแบบวีบาร์บี้คุณหมออย่างเงี้ย
เออคือไม่ไม่เคยเห็น ก็เห็นในหนังนี่แหละ
ถ้าให้คุณหมอเลือกอ่ะเลือกแค่ตัวเดียวอะแบบหนึ่งลุค
ชอบตัวนี
ที่ฉันจะต้องเป็น้ ตัวนั้น
ฉันชอบตัวนี้
เพราะอะไรคุณหมอตัวนี้
ตัวนี้ชอบสุด เพราะว่ามันดูแบบเป็นนางพญา
อ่า
คือมันดูแบบเออเราเป็น ซี อี โอ ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดูแบบเหมือนสวยสง่า เราชอบตัวนี้ที่สุดเลย เป็นตัวที่เราแบบเหมือนแค่นั่งมองเฉยๆเราก็มีความสุขแล้วอะบาร์บี้ทุกตัวบางครั้งมันไม่ได้มีความสุขกับการไปเล่นน้องเขาอะเราเอาเล่นแค่ไม่กี่ตัว แต่ว่าเราแค่มองเขาอะเราก็จะเล่นกับบ้านเล่นกับอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เล่นกับชุด เราก็มีหลายชุดเปลี่ยนมันสนุกตรงที่ว่าได้หวีผมให้เขา ได้เปลี่ยนชุด ได้เปลี่ยนรองเท้าให้เขาต่างๆอะมันจะมีความสุขแค่ตรงเนี้ยมันก็พอแล้วมันไม่จำเป็นต้องแกะพวกเนี้ยออกมาหมดก็ได้ เพราะว่าพอแกะออกมามันก็แยกกันไม่ออกแล้วแต่การที่เขาอยู่ในกล่องอะมันเห็นองค์ประกอบแล้วมันดูเป็นเรื่องราวอะดูเป็น
อืม
story ก็เลยให้เขาอยู่ในกล่องเหมือนเดิมเหมือนที่บอกว่าบาร์บี้ควรกลับกล่อง <laughs> กล่อง
คุณหมอได้ไปดูหนังบาร์บี้มาแล้วเนาะ
ดูแล้วก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคน
แล้วคุณหมอรู้สึกยังไงบ้างไหน recap ให้คนดูฟังหน่อย
คือจริงๆอ่ะมันก็เราก็โตมากับบาร์บี้ ถ้าเราไม่ได้โตมากับบาร์บี้ไม่ได้เล่นมันมาก่อนนะเราก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมบาร์บี้ลอยได้รถคว่ำแล้วไม่ตาย หรือว่าแบบเอ้ยทำไมเคนถึงไปอยู่ตรงชายหาดอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเคนมันต้องใส่ชุดชายหาด มันก็ไม่มีชุดอื่นนะลองดูดิตอนจะซื้อเคนอ่ะมันก็แบบทำไมต้องมีแต่เวอร์ชั่นชายหาด อันนี้ก็คืองงมากแล้วก็มีสเก็ตไอ้บอร์ดอันนึงอ่ะเคนก็จะถืออย่างนั้นนะสังเกตมันไม่เคยเห็นเคนแบบใส่ชุดหมอ
อืม อ่าอ่าอ่า
ใส่ชุดต่างๆทุกอย่างคือชายหาด
จริงใช่
แต่ว่ามันก็จะเป็นคนที่เล่นบาร์บี้จริงๆอ่ะเขาถึงจะรู้เราก็เหมือนบาร์บี้อ่ะเป็นความฝันของผู้หญิง คือบางครั้งอ่ะเราแบบอาจจะไม่ได้เป็นคนที่สวยมาก อาจจะมีเซลลูไลท์คือเราไม่ได้ perfect อ่ะแต่เวลาที่เราเห็นบาร์บี้อย่างเงี้ยแล้วมันสวยมากอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะโตขึ้นสวยเหมือนบาร์บี้จังเลยอะไรเงี้ยตอนเด็กๆเนาะก็จะเป็นเหมือนความฝันของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งซึ่งก็เป็นกันทั่วโลก
อืม คุณหมอพูดถึงอยากจะสวยเหมือนบาร์บี้เราก็ต้องมาที่ผลิตภัณฑ์วันนี้
ผลิตภัณฑ์ ใช่ คือช่วงเนี้ยค่ะ ด้วยความที่เป็นธีมบาร์บี้เนี่ยหมออยากจะแนะนำว่ามันมีผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ อย่างเช่นในกังนัมคลินิกเนี่ยที่เป็นผลิตภัณฑ์ความงามที่เป็นสีธีมบาร์บี้เหมือนกันนะ ตัว Dior อันนี้เป็นชื่อทางการค้าของเรานะคะ แต่ว่ามันจะเป็น Le Base Le Base เนี่ยก็คือจะมาจาก pink yeast สีชมพู ราคาของที่กังนัมคลินิกอะราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบหก บาท ถ้าซื้อ สาม ขวดเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็มีโปรทดลองสำหรับคนที่ทดลอง
อืม
PicoWay สามารถแลกซื้อได้ในครั้งแรกขวดเดียวนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
ตัวเลอเบสนี่มันช่วยอะไรครับคุณหมอตัวนี้
มันช่วยแบบว่าเหมือนบำรุงอะบำรุงแล้วก็ทำให้หน้าสว่างริ้วรอยลดลงอะค่ะแล้วก็ช่วยแบบมันมี pink yeast อะก็คือจะช่วยทำความสะอาดแล้วก็ดีท็อกหน้าด้วย อันนี้ก็คือแบบตัวเนี้ยดังมาก
อืม
ส่วนอีกตัวนึงก็จะเป็น Chanel ของเกาหลีนะคะ มันจะเป็น เอ็น ซี เอส เอฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ พี เอ็น ตัวเนี้ยชื่อของทางการค้าของกังนัมคลินิกอะเราชื่อ Chanel นะคะ ซึ่งจริงๆอะถ้าเกิดมันก็สอบรับกับบาร์บี้เพราะว่าในหนังอะสปอนเซอร์คือ Chanel บาร์บี้ก็จะถือกระเป๋า Chanel แต่งตัวก็จะเป็นแบบเนี้ยสไตล์ Chanel นิดนึง อันนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆตัวเนี้ยแต่ว่ามันจะมี Hyaluronic Acid ที่มากกว่า แล้วก็มีความเข้มข้นที่มากกว่า แล้วก็มี paper ที่รองรับได้มากกว่า แล้ว product เนี้ยก็คือวัตถุดิบที่นำเข้าอ่ะเป็นของฝรั่งเศสกันหมดเลยสำหรับคนที่เริ่มดูแลตัวเองอ่ะหมอก็แนะนำแบบตัวสองตัวเนี้ยราคามันจะ friendly นิดนึง อย่างตัวเนี้ยอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบหก บาท แต่ว่าถ้าเกิดซื้อคู่กับ PicoWay ก็จะมีโปรทดลอง หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นส่วนลดได้ค่ะ เฉพาะขวดแรกเท่านั้นที่ซื้อคู่กับ PicoWay จะทดลอง PicoWay เก้าเก้าเก้า ก็มีสิทธิ์แลกซื้อ คืออยากให้ลองจริงๆ เพราะว่าคือหน้าเราอ่ะมันไม่ได้เป็นตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะ พอเวลาผ่านไปถ้าเราไม่ดูแลมันก็ไม่สวยเหมือนเดิมอ่ะมันก็จำเป็นที่ต้องดูแล ตัวสุดท้ายตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่ เซตหนึ่งอ่ะอยู่ที่ สิบ ซีซีอ่ะ ขวดหนึ่ง สิบ ซีซี อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ Sculptra มันจะเป็นเหมือน คือจริงๆตัวเนี้ยมันมีเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้ว อยู่ที่ต่างประเทศ คือถ้าเกิดอยู่ในวงการเราจะรู้ว่ามันดัง แต่ว่ามันเพิ่งมาดังตอนนี้เพราะมันเพิ่งเข้าเมืองไทยที่ผ่าน อย.ได้ มีแบบบริษัทเกาเดอร์มานำเข้ามา แล้วก็ตัวเนี้ยก็คือจะเหมือนเป็นการฉีดหน้าทุกจุด แล้วก็เป็นการกระตุ้นคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจนของเราเอง แล้วก็มี paper ชัดเจนว่าคอลลาเจนอ่ะมันเพิ่มขึ้นจากเดิม หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือสมมติหมออายุ สามสิบ ตอนนี้เราฉีด สาม ขวด จะหยุดไป สอง ปี คอลลาเจนก็จะมีแต่เพิ่ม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  หมออะอายุ สามสิบ กว่าแล้ว เป็นคนที่เวลาไม่ค่อยเยอะ ถ้าสมมติว่าเราอะอยากจะฉีดหน้าอะไรทั้งทีมันต้องอยู่ได้นาน แล้วเราต้องไม่มาซ้ำเยอะ หมอก็เลยแบบว่าใช้ Sculptra แล้วก็ชอบมากชอบมากๆ อยากให้ลอง แล้วก็คือถามว่าเฮ้ยปกติกังนัมคลินิกก็จะมีราคาเป็นมิตรเนาะ แต่ว่าหมอจะบอกให้ฟังว่าถ้าของแท้อะมันจะไม่ต่ำกว่าราคา สามหมื่นห้าพัน เพราะบริษัทบังคับมาเซ็นสัญญาไว้ว่าต้องขายในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น มันก็เลยจะต่ำกว่านั้นไม่ได้ แต่แพงกว่านั้นได้ แต่ต่ำกว่านั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยแบบแถมละกัน ในเมื่อลดไม่ได้ก็แถมละสำหรับเข็มแรกอะความที่ไอ้ตัวเนี้ยเขาฉีดหน้าทั้งหมดเนาะ มันก็จะมีแบบคออะซึ่งคนอะไม่รู้ว่าเวลาที่เราดูอายุเราดูที่มือกับคอ เออเราเราเราไม่รู้ว่าเราจะรู้สึกได้ว่ามันจะไม่สวยอะเราก็เลยเหมือนแถมตัวโบไลท์ให้หนึ่งเข็ม ซึ่งที่อื่นขายกันตกเข็มละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อย่างกังนัมคลินิกอาจจะขายอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือแถมให้ฟรีไปเลย หนึ่งเข็มเอาไว้ฉีดคอทำ Sculptra แล้วก็ฉีดคอได้ ในขวดที่สองอะเราก็จะมีส่วนลดให้เหมือนกัน สามารถมาติดต่อได้ที่กังนัมคลินิกได้นะคะสำหรับขวดที่สอง แต่คนที่ยังไม่ได้แบบยังไม่เคยลองมาก่อนนะก็คือจะซื้อขวดเนี้ย สามหมื่นห้าพัน แล้วก็แถมตัวโบไลท์ให้หนึ่งเข็ม แต่ว่าถ้าเกิดมีคนที่ขายถูกกว่านี้ค่ะ หมอให้คิดซะว่าอาจจะไม่ใช่ของแท้ อันตรายนะตัวเนี้ยถ้าเกิดแบบไม่ได้ใช้ของแท้อันตรายมากเลย เพราะว่าบริษัทคือเราซื้อของแท้อย.ผ่านบริษัทหมด เราก็จะมีข้อตกลงกับเขา แต่ว่าของกังนัมคลินิกอะเราซื้อแบบล็อตใหญ่สุด ก็เลยเหมาแบบฮอลแล้วก็จัดอบรมกับบริษัทหมอทุกคนได้เรียนกับ original กับได้ดูการฉีด ซึ่งเดี๋ยวค่อยติดตามในคลิปถัดๆไปละกัน แต่วันนี้อยากจะมาบอกว่าธีมสำหรับคนดูแลตัวเองในงบแบบเริ่มต้นนะคะ หมอแนะนำตัวนี้เลยวันนี้เราก็ลองมาแบบตัว Chanel แล้วก็คนที่มีbudget เยอะๆหน่อยก็ก็ลอง Sculptra นะอ๋อลืมบอกถ้าเกิดอยากจะฉีดกับหมอหมอก็ราคาเท่ากันนะ อยู่เหมือนกัน
อ่า
<laughs> สยามสแควร์วันพฤหัสขอ tie-in ตัวเองหน่อย
เออใช่เดี๋ยว tie-in เลยคุณหมอเพราะคนที่
<laughs> ใช่เริ่มทำงานกันยายน
คนที่เห็นคลิปนี้คือทุกคนเตรียมตัวนะครับหมอหลีคือจะเข้าไปเป็นหมอเต็มตัวแล้วที่ไหนล่ะครับคุณหม่
Comeback ใช
อ
มีวันพฤหัสสาขาสยามสแควร์นะคะ ถ้าเกิดอยากจะฉีด Sculptra มีใบประกงประกาศอะไรเรียบร้อยหมอฉีดให้เองราคาเท่ากับน้องๆทุกคนนะคะ ไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยเป็นเจ้าของฉีด ซี อี โอ ฉีดจะมาราคาแพงไม่ใช่นะคะ ก็คือราคาเท่ากันหมดนะคะทุกคน
คือไปสาขา request เลยว่าขอหมอลิซ่า
ใช่ อยากให้ทุกคนสวยแบบบาร์บี้ เออ ไม่ต้องเป็นบาร์บี้เป๊ะ แต่ว่าก็มันก็มีความสุขอะเรามองกระจกเราเห็นหน้าเราทุกวันแล้วเราสวยเราก็มีความสุข ใช่ เราก็คือสวยสมวัยในแบบของเรา เราอายุสามสิบอะเราไม่จำเป็นต้องมาสวยเท่าคน ยี่สิบ เพราะมั่นใจว่า ยี่สิบอะคุณก็สวยได้ไม่นานถ้าคุณไม่ดูแลตัวเอง แต่ถ้าเราเป็น สามสิบ ที่ดูแลตัวเอง เราก็จะสวยสมวัยของเรา หมอขอฝากช่องกังนัมคลินิกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะ แล้วก็ครั้งหน้านะคะ หมอจะพาไปเที่ยวที่ไหน พาไปทำกิจกรรมอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ YouTube กังนัมคลินิกนะคะ บ๊ายบายเคน บ๊ายบายบาร์บี้